สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของโมกหนูลา โมกหนูลานี่ค่อนข้างที่จะเป็นไม้ที่อมตะนิรันดร์กาลแล้วนะครับ เป็นไม้ที่คลาสสิกสวยงามนะฮะจัดรากได้แล้วก็ ทรงต้นเอี้ยวสวยงามนะครับ ฝากถึงในส่วนของสมาชิกที่เข้ามาติดตามใหม่นะฮะผมเองก็ได้ลงคลิปไว้โดยไม่ลำดับนะครับเรื่องไหนที่ทำนึกขึ้นได้นะอยากทำก่อนก็ทำไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะปนกันอยู่นะความรู้ต่างๆปนกันอยู่ในช่อง นะครับก็ให้ทุกท่านนั้นไปดูนะไล่ดูกันแล้วกันนะครับซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวสักวันหนึ่งจะเข้าใจ ผมมองอย่างนี้นะงานบอนไซเนี่ย มันเป็นศาสตร์หนึ่งในการที่จะมาสร้างสรรค์งาน นะครับ ถ้าเข้าใจโดยหลักการ การสร้างนะครับเข้าใจหลักวิชาจริงๆแล้ว การสร้างงานนั้นจะทำให้สนุกสนานมีความสุข นะจะไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าช้าหรือเร็ว จบง่ายหรือจบเร็วไม่เกี่ยวกันเลย นะเพราะฉะนั้นท่านต้องมีตรงนี้ก่อน นะทรงไม้ที่นิยมสร้างในประเทศไทยก็จะมีทรงต้นเอี้ยว คงจะเป็นเหตุผลที่ว่าได้ สร้างสรรค์นั่นเองนะครับได้ตัดได้ทดได้บิดได้กิกบิดกิ่งนะบิดดัดโค้งงอไปประมาณนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเข้าใจหลักการแล้วก็ต้องมาทำความเข้าใจในส่วนที่2ก็คือในเรื่องของธรรมชาติของไม้การเจริญเติบโตของเขาการแตกกิ่งการแตกยอดอะไรประมาณนี้นะฮะรู้หลักใหญ่ๆ2หลักนี้แล้วนะครับจะสร้างงานสนุกสนาน นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับไม้ต้นนี้นะฮะผมเรียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ มันเป็นรากธรรมชาตินะครับระบบรากธรรมชาติจะมาทำเป็นทรงต้นเอี้ยว นะครับ พยายามที่จะเอารากมาเสียบแต่ไม่ติด นะครับ มันเป็นงานแก้ไขนั่นเองนะครับเวลาเราไปได้ต่อมานะท่านจะไปได้ต่อจากไหนก็แล้วแต่นะฮะ เมื่อได้ต่อมาแล้วนะครับ รากไม่สวยในลักษณะนี้เป็นธรรมชาติจ๋าเกินไป นะก็จะมาแต่ต้องมาจัดรากใหม่ นะครับต้นนี้ผมจะแก้ไขเรื่องจัดรากและในส่วนที่2เรื่องกิ่งครับ กิ่งเนี่ย ตามันแตกไม่ตรงยอดไม่ตรงจุด ง่ายมากครับให้เรานั้น ทาบกิ่งผมใช้วิธีการทาบนะครับเดี๋ยวมาดูผมจะให้ดูชัดๆดีกว่า ว่าผมทำอย่างไรผมจะให้ ทุกท่านมาดูนะครับผมจะ เสียบยอดไม้ นะครับ ตามอัปเดตการเสียบยอดไม้ก่อนต้นนี้โมกนูลา นะครับคุณมดให้มา นะให้มาฟรีนะครับต้องขอบคุณน้ำใจน้ำจิต มิตรกับจิตมิตรกับใจนะครับ นี่ครับโมกหนูลานี่มันจะเป็นสัน นะรากเขาจะเป็นสันเป็นรอน เนื่องจากที่เขาเป็นสันเป็นรอนขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เขาจะแตกยอดเนี่ยเขาส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมา พอมาถึงตรงนี้ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นมาเห็นไหมยอดมันขึ้นมา มันจะทำให้ตรงนี้มีธาตุอาหาร แต่พอมาถึงตรงนี้มันจะไม่มี นะครับมีน้อยก็เพราะว่ามันไม่มียอด นะครับ เนี่ยสังเกตให้ดีครับเนี่ยเป็นสันขึ้นมาเลย ทีนี้อย่างในลักษณะของไม้ที่ ต้นนี้เนี่ยตาตรงนี้ไม่มี ดูนะครับต้องการที่จะหากิ่งหนึ่งของทรงต้นเอี้ยวต้องการให้ขึ้นสันตรงนี้นะต้องการให้ขึ้น ยอดตรงสันนี้ครับเนี่ยให้ออกมาตั้งเป็นหนึ่งออกมากิ่งหนึ่ง แต่มันไม่มีผมก็เลยเก็บยอดนี้ไว้เพื่อที่จะทาบนะครับ ทาบตรงนี้ครับ นะทาบนี้ง่ายที่สุดครับ ถ้าเรานำมาเสียบยอดเนี่ยมันระวังมันจะบวมเกินไป นะผมลองถ้าแผลใหญ่นะถ้าแผลเล็กก็ไม่เป็นไร นะครับส่วนตรงนี้ก็มาตั้งกิ่งสองนี่ นะครับออกมุมนี้ แล้วก็ตั้งยอดในกลุ่มนี้นะครับเนี่ยผมเก็บไว้หลายยอดเผื่อ นะเผื่อพลาดนะครับมือไปโดนเข้ากิ่งหักยอดหัก นะเรียบร้อยเลย เรื่องแรกเอาเรื่องของการ ติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งก่อนกันแล้วกันนะฮะ ทักษะในการที่จะนำมาใช้ในงานบอนไซนั้นนะ ติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งเนี่ยท่านต้องฝึกเลย นะครับสำหรับน้องๆนะครับ FC ใหม่มือใหม่มือเก่า ก็แล้วแต่นะครับอยากสร้างสรรค์งานที่ มันสามารถที่จะไปได้ไม่จบนะฮะ เวลาเราเจอไม้เนี่ยมันต้องแก้ปัญหา นะครับอย่างไม้ต้นนี้ต้องแก้ปัญหานะครับเราไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรก วิธีสังเกตอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านสังเกตว่าพอท่านทาบแล้วมันติดไหม นะผมใช้วิธีการอย่างนี้ครับตรงนี้มันไม่มีตายอดนะมันไม่แตกออกมารอแล้ว นะแตกตรงนี้ก็ไม่มีครับแตกมาไม่ตรงจุด นะครับตรงนี้ก็ไม่ตรงจุด มันมาแตกด้านล่างนี่ครับผมก็ตัด แล้วมันขึ้นมาอย่างนี้ผมก็โน้มเข้ามานะเซาะร่องเสร็จแล้วก็ ทาบเลยครับใช้วิธีการทาบ แล้วเราก็ต้องเลือกตาเนี่ยผมเลือกตานี้ไว้เนี่ย ตาตรงนี้ไม่รู้ตาบอดเปล่า นะครับ คงไม่บอดนะเนี่ย ตรงนี้ครับเนี่ย อันนี้ตาตรงข้ามเมื่อต้องการให้แตกยอดออกมานี่ ทีนี้เวลาเราจะสังเกตว่ามันติดไหม นาทาบไปประมาณสัก เดือนหนึ่งก็รู้แล้วครับ นะ ตรงนี้เขาจะ ผอมลง กิ่งตรงนี้จะโตขึ้นแสดงว่าเขาดูดน้ำเลี้ยงจากต้นแม่ได้ เพราะนั้นวิธีการเราจะต้อง แกะออกมานะแกะออกมา เนี่ยแกะออกมา เพราะว่าเวลาเราหุ้ม ปิดแผลไว้นะแผลส่วนอื่นก็เจริญเติบโตได้ดีสังเกตไหมครับ ทำไมเขาจึงมีการเอาฟอยล์มาปิด เนี่ยฮะเอาฟอยล์มาปิดไว้เนี่ย ตรงนี้ฟอยล์ปิดไว้เนื้อเยื่อแผลที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันจะเจริญเติบโตได้ดี นะครับไม่โดนแดดแผดเผานั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนะครับผมจะตัดตรงนี้ นะครับตัดตรงเหนือตาเนี่ยครับ สังเกตไหมครับเนี่ยมันจะมีใบอยู่เนี่ยเป็นตาข้างนี้แต่ข้างนี้ มัน ร่วงไปแล้ว ผมจะตัดเฉือนตัดเหนือตานะครับ ไม่ได้ตัด ชิดจนเกินไปนะครับ นะตัดตาออก ตัดกิ่งบนออกเพื่อให้ตาเจริญเติบโต นะครับ ตาตรงนี้ก็จะแตกยอดออกมาฝั่งนี้ถ้าออกฝั่งนี้นะครับ ถ้าเรา ไม่เลี้ยงต่อ เราเอาตรงนี้แล้วเราก็ต้องคอยตัดเขาทิ้ง นะครับอันนี้ผมใช้ตั้งยอดเอี้ยวกลับนะครับ เพราะนั้นกิ่งสองก็จะมาทางนี้แล้วครับ เนี่ยจะมาทางนี้นะฮะ มาที่ทางนี้ตรงข้ามกับกิ่งหนึ่ง นะหน้าไม้ผมจะใช้ฝั่งไหนเนาะฝั่งนี้ครับ ตั้งใจจะใช้ฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าผมคัดกิ่งสามมาแล้ว นะ เนี่ยครับ กิ่งสามผมจะคัดมานี่ครับ ผมจะใช้หน้านี้หน้าไม้นะครับเพราะผมขึ้นหลังนี้แล้ว หลังผมบิดมานี่ผมก็ขึ้นซับหน้า แล้วก็ขึ้น หลังตรงนี้ น่าจะเป็นเมนนะต้นนี้เป็นเมนกิ่งนี้เป็นเมน นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูกิ่งลึกหลัง ตอนนี้ ตามันมาอยู่ด้านล่างนี้ครับ ผมจะบิดมานิดเดียว นะครับ นะเข้าลวดนั้นต้องเข้าให้ถูกทิศทางผมจะ บิดขวาเพื่อที่จะให้ซับแรกของ กิ่งหลังนะครับกิ่งที่สามฮะ มีท่านหนึ่งถามมาว่า ซับจะขึ้น หลัง หรือขึ้นหน้าก่อนขึ้นหน้าก่อนนะครับเนี่ย ซับของกิ่งหลังเนี่ยเราจะใช้ตัวเนี้ย นะเอาตาคู่นี้พอตัดแล้วเราจะดึงมาทางนี้ นะเป็นซับแรกนะครับ แล้วตัวอีกตาหนึ่งนั้นเป็นกิ่งเมน นะตั้งยอดกิ่งเมนไปก่อน พอได้กิ่งเมนก็จะทดอีกเพื่อที่ดึงซับหลังแล้วก็กิ่งเมนมาอีกนะครับ นะฮะมาแล้วครับ ผมเอาใบเข้าไว้เนี่ยใบที่ไหนตาอยู่นั่นนะครับ ไม้จะเป็นลักษณะนี้นะ ตาอยู่ที่ไหนมันมองจากด้ามไม้มันก็จะให้พยายามดึงให้เฉียงมาทางนี้นะครับ นะ ประมาณนี้ครับ นะกิ่งหนึ่งกิ่งสองติดตาแล้วทาบตาแล้วกิ่งสามหลังได้กิ่งสี่หน้า ได้แล้วแต่ว่าผมจะต้องโยกมาทางนี้ นะครับทิศทางของไม้องศานี่เดี๋ยวเขาปรับนะฮะจะปรับแบบนี้ครับ นะเราค่อยปรับอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ นะเราสร้างเราก็ปรับไปเรื่อย นะที่ทดนี่ให้เรียวนี่เป็นกิ่งสี่ นะครับพอได้ขนาดผมก็ทด นะครับสร้างกิ่งเป็นลำดับต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็สรุปอย่างนี้กันแล้วกันนะครับว่า ได้คัดกิ่งแล้วเข้าลวด ถ้าเราสามารถที่จะทำได้เป็นระยะระยะอย่างนี้ครับติดตามดูแลเขาเป็นขั้นเป็นตอนนะมันจะทำให้ไม้สวยไม่เลยนะครับ ในส่วนของกิ่งหนึ่งนะครับมีอยู่แล้วแต่กิ่งสองนั้นมันไม่มีผมก็เลยใช้วิธีการทาบโดยใช้ ยอดนะฮะตายอดที่จากต้นเขานั่นแหละมันแตกมาตรงไหนก็แล้วแต่เราก็ เลือกไว้สักยอดหนึ่งแล้วก็เอามาทาบตั้งแต่เขียวๆอยู่ นะครับมันจะได้ติดง่ายนะครับ และจะไม่เป็นแผลใหญ่ถ้าผมใช้วิธีการเสียบ ก็ต้องอย่าให้แผลใหญ่ไม่งั้นจะบวมปูดบวมนะครับ แล้วก็คัดกิ่งสามไม้ทุกท่านได้ชมนะครับ แล้วก็ตั้งยอดไปเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งสีเป็นลำดับต่อไปเดี๋ยวสร้างโครงสร้างให้จบก่อน ในคลิปต่อไปลำดับต่อไปนะก็ไม้ต้นนี้แหละเป็นการแก้ไข นะในเรื่องของรากทั้งหมดเลยนะครับจากต่อธรรมชาตินะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทั้งใหม่และเก่านะครับสร้างงานไปด้วยกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ